สวัสดีครับ เรามางานบุญบั้งไฟ อยู่จังหวัดนครพนมนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครพนม
โอ้ เนาะ ไปบ่ได้เด้ออาจารย์สร้างเลยบั้งไฟ ดันดันดัน เสียงหวานจังพวกเจ้าเขา
อืม
ตัวออกทั้งฐานนะครับ ต้นน้ำหวาน เนี่ย พร้อมขอที่บ้านโชคดี1 2 3ไปครับ โอ้ ไปสะดุดอีกผู้เก่า ไปสะดุด นะครับการเดินทาง เพื่อให้ผู้ตรง ออกจากฐาน ก็ม้วนออกจากฐานละนะครับ น้องมินหนึ่ง ไปบ่สุดบ่หองนะขอให้ทีมงานโชคดี1 2 3ไปครับ ป่าไหลมากคือเก่า
โอ้ย
ไปบังนะครับ สอดออกมา
เอา ต่อไป
กระโดดกระโดดก็ไปบังในป่า น้องชัยวันสิทธิ์ชัยโย ไปสะดุดคือกันโชคดี3 2 1ไป แตะพื้นซื้อบอกซื้อเนี่ย พญาหงส์พร้อม1 2 3ปล่อยครับ เอาแตะพื้นว่าหันซื้อ ว่าจังไดบอกซื้อมานำได้ไหมล่ะ พุทธโสภาแตะพื้น300วินาที เพชรโสภาแตะพื้น300
อ๋อโอ้ยขึ้นตรงนี้เว้ย เอา เอ้ย
บังไหม
ได้บ่เฮ้ยเฮ้ยดูขึ้นอีก
โออกมา
อีกคุณอ่ะคุณอ่ะเอา
ขึ้นดีไหมขึ้นดีไหม
เออ อีกบ่อีกบ่พูดอีกไปอยู่
ไหล
ไปอยู่ไปอยู่เอ้ย โอ้ เอ้ยเอ้ย ไหลไปพอดี
ขึ้นอีกไหม
โอ้ย
แตะพื้น
ตาไม่เห็นแล้ว
คือ พญาหงส์260
ไอ้มันระเบิดอันบ่
ต่อช็อตมันเหรอเขา
เขาเอิ้นอีหยังนี่
บังไฟดอกสีฟ้าก้อนใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
ต่อช็อตครับ
ต่อช็อต
ครับ
ใจเย็น
เมื่อบ่ในนี่บ่
ครับ
ก้อนใหญ่ๆ
ดินปืนบ่
ครับ
ทางก้น
ที่ปลาซิวนะ
แล้วเขาก็เอาสายไฟต่อนี่บ่
ทั้งซ้ายนี่ละ
ครับ
โอ้
ใจเย็นเด้อนะครับ
เขาแย่เข้าไปข้างในมันเนาะ
เลาะ หาคือกัน
ครับ
อันนี้แย่เข้าไปในบังมันบ่
ครับ
คันมันบังเปล่าๆมันบ่ขึ้นแม่นบ่
บ่ครับ
บ่ขึ้นเขาต้องเอานี่
ครับ
ไประเบิดแล้วมันจังขึ้นเนาะ
ครับ เอาไปซอดเอามันต่อกับสายไฟมาต่อใส่กับหม้อแบตนี่แหละครับ
อันแล้วเขาลูบเอาน้ำมันลูบเอาหยังลูบมันสไลด์น้ำมัน
สไลด์ครับน้ำสไลด์
มา
เพื่อหยังครับ
อันเหือห่างมันหลืนเหือมันอ้อแล้วออกตัวได้เร็ว
อ๋อเขาเจ้าฮัดเชือกนี่บ่
เอาโพมาเด้อครับขาวเป็นขีด
ครับ
อ๋อ
เป็นทางกุ้งสวนระวังไม่กุ้ง
ของเจ้าไปแล้วบ่
บ่อยแล้วครับเพิ่งไปเมื่อกี้นี่
จักเท่าใด
กำลัง
กี่มัด
ผ่านเส้นสีเทาดำลงมานะครับจะเป็นดำย่อยๆแหลมๆนั่นเด้อ
ถ้ามันสิขึ้นสูงมันต้องนิ่งกว่านี้เนาะแม่นบ่
ครับ
อะไรดำมันน่าจะได้ใส่กล้องละ
อาหารม้วนๆๆๆในนี้ มันบ่อยากขึ้นสูงเนาะ
ครับ
มันต้องนิ่งขึ้นเลยเนาะดีขึ้นเลยเนาะ
ซี่เอาหำ
โอ้เทคนิคนะครับเขาก็บ่รู้คือ
ซี่ตาเป่าละเด้อ
คือถ้ามันตีเกี่ยวบังไฟมันก็เบรก
กันเด้ เออ
พี่น้องเบิ่งผ้าสีเทาดำน้อยๆตั้งขึ้นนะครับไหลลงทาง
จัดทุกปีแม่นบ่อยู่นี่บ่
ครับ
ซ้าย
สุริยา
1 2 3ไปครับ
อ้าวไป
ไป
โอ้ยต้องพุ่งแบบนี้นี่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  ต้องพุ่งแบบนี้ โอ้สะบัดปลายพู
ลำตัวพอดีนะครับจังหวะแรกสุริยา
น อุ้ย สวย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  มวนอยู่
เอาบังต่อไปมานะครับบังต่อไป
มวนนะครับมวนมวน
ดอนไว้ไหนดอน ตาเบาหรือเปล่า1 2 3ไปครับ ดอกไม้สดไปบ่ ดอนในดาเป้าหรอบ่ บอกขนาดเนี่ย เอาสิเอาผู้เดียวนั่น สุริยา เอาดอนตามเอาสองคนน่ะตามเอาบัน เดี๋ยวมาที่เป็นผู้ไอ้นี่ได้บันเอาต่อไปบังไม้มา
ไป
ลุงมาต้องซองเอาบังไม้เลย ฮะ ดอกมะขาม3 2 1แจ็คเทวดาไป คือสองดาวครับซ้ำ โอ้ ดอกไม้สดแจ็คเทวดาขึ้นไปนั่น
แล้ว มาสอนว่าอนุญาตให้จีบนะคะบังเอิญมาได้นะคะจากที่นั้น